ก็สวัสดีป้อแม่ปี้น้องนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รับชมทั้งในแล้วก็ต่างประเทศนะครับ อันนี้ก็เลิกงานแล้วนะครับ 6 โมงป๋ายนะครับ วันนี้เหมือนจะค่ำแล้วนะครับ 6 โมง 6 โมงเกิ่งนะครับ ค่ำแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาลองปลากดแหมสักกำนะครับ คลองนี่นะครับ แต่ว่าน้ำวันนั้นมันมาใหม่นะครับ ได้ไปแต้มเดียวนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาลองเต็มที่สักกำนะครับ ก็วันพูกก็วันหยุดนะครับ บ่มีปัญหานะครับ วันนี้ครับ วันนั้นมันวันทำงานนะครับ บางทีเราตกๆ ไปก็กังวลเรื่องการทำงานด้วยนะครับ วันนี้วันหยุดแล้วนะครับ มารอติดตามรับชมนะครับ ครับ นี่ก็มาหมายเก่านะครับ มาลองดูก่อนนะครับ แต่ว่าน้ำมันน้อยเดียวนะครับ เดี๋ยวจะลองหย่อนดูเล่นๆ ดูนะครับ ครับ เดี๋ยวจะถ่ายเป็นช่วงๆ นะครับ เพราะว่าอยู่มืดๆ นะครับ คนเดียวนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ นี่ครับ บรรยากาศดีนะครับ น้ำไหลนะครับ แต่น้ำน้อยนะครับ น้ำบ่นักนะครับ ปลาค่อนข้างจะมืดนะครับ โยนเหยื่อลงไปบ่หันนะครับ จ้องไอ้ตัดไดนะครับ พอแล้วน้ำมันแห้งนะครับ บ่ได้มาเมินนะครับ รู้สึกว่าไอ้จ้องตี้เฮาแป๋งไว้นี่ กิ่งไม้มันขวางแล้วนะครับ เดี๋ยวมื้อเจ๊าจะได้จะมาลองแหมกำนะครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวลองเล่นๆ ก่อนนะครับ ครับ ค่อนข้างจะเหมาะเลยนะครับ ดึงมันอยู่นะครับ แต่เมื่อคืนต๋าบ่ค่อยดีนะครับ สายต๋าก็บ่ค่อยดี โยนไปป๋ามันลากเข้าไปก็ไม้ในพุ้นนะครับ ติดหลุดไปสามตั๋วแล้วนะครับ อันนี้ก็ได้มาอยู่นะครับ สองสามแต้มนะครับ เดี๋ยวพูกมื้อเจ๊าเดี๋ยวมาเจ๊าๆ นะครับ เดี๋ยวจะมาซ้ำกำนะครับ ครับ นี่ก็ฝนตกลงเม็ดน้อยๆ แล้วนะครับ เดี๋ยวจะลองจะเลาะไปหอมสักตี้นะครับ เช็คไว้นะครับ เผื่อวันพูกมื้อเจ๊าจะได้มาจอมนะครับ